สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สุดเศร้าสาเหตุเสียชีวิตน้องโอเว่นจิรพัฒน์ วันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมามีข่าวว่า น้องโอเว่น จิรพัฒน์เพชรจีน วัย 18 ปี ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต โดยทางน้องโอเว่น เป็นหนึ่งนักเตะในโครงการช้างเผือกโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีกำลังจะได้สัญญาอาชีพกับอ่างทอง FC เพื่อลงเล่นไทยลีก 3 โดยทางด้าน Facebook เพจอัสสัมชัญยูไนเต็ด ฟุตบอลคลับเผยว่า RIP โอเว่น จิรพัฒน์เพชรจีน 18 ปี ที่เกิดมาผจญภัยบนโลกใบนี้ 7 ปี ในรั้วโครงการช้างเผือกอัสสัมชัญธนบุรี ได้สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับทุกๆ คนเสมอมา ณ เวลานี้น้องได้จากพวกเราไปโดยไม่มีวันหวนกลับ ความสูญเสียที่รวดเร็วเกินไปเกินที่จะรับไหวถึงเวลาต้องพักผ่อนแล้วนะ ขอให้น้องไปเป็นดาวดวงน้อยบนสวรรค์นะ โอเว่น ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้สูญเสีย ด้วยรักและอาลัยยิ่งสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ